เป็นไอศกรีมนะคะ โรงทานนี้คือต่อแถวยาวก็แจกแล้วบอกอะไรเอ่ย นางสาวภัทรดีเพ็ญสงวน ผู้ใหญ่ อันนี้เป็นนางสาวเสีย ไอศกรีมตักได้เลยนะคะ ส่วนของที่เป็นน้ำหวานให้เรียบร้อย ผู้ใดบอกมาฟังเดี๋ยวผู้ใดน่าจะเอาไม้เดียวมาตีตูดเลย เอาว่าใคร นะ เห็นเต็มเลยเนี่ย โอ๊ย ลุงมีแม่เลยก็เราบวชไม่ต้องคิด แต่ละโรงทานนะคะซึ่ง ขึ้นหรือลงข้างล่างนะคะ ข้างบน ได้ครบแล้วนะคะด้านบนน่าจะได้ครบแล้ว
ต่างแห่งท้องที่นะครับ ก็มาร่วมบุญในสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นตำบลวังหลวง ตำบลบ้านหลวงตำบลหนองห้างตำบลโคกจานตลอดจนพี่น้องจาก
เอามาแจกครูบรรณาที่แบบคนยางก็ต้องแจกเลยเนาะ ก็มีสองแนวทางนะครับคนยางก็ต้องแจกเนาะ เราจะขันเนาะ
เอาเป็นว่าให้อยู่ในดุลพินิจของเจ้าภาพโรงทานนะครับคุณครูกรุณา ถ้าโรงทานใดพร้อมก็ปล่อยนะครับขอให้อยู่ในความสงบนะครับ
คนแก่ก็มีแต่คนรูปหล่อนะคะรูปหล่อมากเลยนะคะวัยรุ่นท่าน
เอา น้องแต่อีกโมนึงไปเอาอีกส่วนหนึ่งของ น้องมหาเนี่ยไปร่วมกับน้องแต่สักน้อยนึงนะครับมันก็จะจับน้องและที่สำคัญเลยทางอปพรเฮาก็ยางส่วนหนึ่งก็จับรถอยู่ส่วนหนึ่งก็ดูแลก็เกิด
นะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็เริ่ม ทยอยกันมาหลายนะครับ
ธงทุ่งชัยสมบูรณ์ข้าวปูปลาลวดลายงามตาผ้าไหมทุ่งชัย
พระ ออก พิธีกรรมทางศาสนาจะไม่ได้แจกแล้วนะคะทุกคน